สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาทุกคนมาแอบดูหนังเรื่อง Our Blooming Youth วัยเยาว์ที่ผลิบาน อี พี สิบ ค่ะ เปิดฉากมาด้วยตอนที่ซองอุนกำลังยืนคุยกับองค์รัชทายาทเสนาซ้ายพ่อของซองอุนก็ยืนฟังและยืนยิ้มอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ก่อนที่จะแยกย้ายกันรัชทายาทบอกกับซองอุนว่าเขาจะรอซองอุนที่ลานฝึกแล้วกัน ตอนไม่มีใครแข่งด้วยอ่ะการยิงธนูเริ่มน่าเบื่อแล้ว แจอีก็ถามองค์รัชทายาทว่าดีใจไหมที่มีเพื่อนอีกครั้ง รัชทายาทอ่ะยิ้มไม่หุบเลยตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว รัชทายาทก็ยืนมองแจอีจนแจอีต้องถามว่ามองเขาทำไม รัชทายาทก็ถามว่าแจอีอ่ะจะเป็นเพื่อนกับเขาด้วยได้ไหม หรือแจอีคิดว่าผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้ แจอีก็บอกว่าไม่ใช่แบบนั้น แค่รู้สึกโมโหขึ้นมาอีกครั้ง ตอนรัชทายาทไล่ออกมา เขาอ่ะเสียใจมาก หลังจากทำแบบนั้นรัชทายาทอ่ะรู้สึกดีมากใช่ไหมล่ะ รัชทายาทก็สวนว่าก็ถึงได้ขอโทษไปแล้วไงล่ะ แล้วก็เดินหนีปล่อยให้แจอียืนหน้ามุ้ยคนเดียว แจอีก็คิดไปถึงตอนที่รัชทายาทบอกขอโทษ ก็รีบวิ่งมาขวางองค์รัชทายาทแล้วถามว่าแค่นั้นเองเหรอ มันง่ายและสั้นไปไหม เขาอะต้องการให้องค์รัชทายาทพูดเหมือนเดิม แต่รอบนี้ขอยาวและละเอียดกว่าเดิม ให้พูดว่าข้าต้องการเจ้า ข้าอยากให้เจ้าอยู่กับข้า แจอีก็บอกไหนรัชทายาทลองพูดให้ฟังหน่อยสิ รัชทายาทก็ยืนมองหน้าแจอีแล้วคิดในใจว่าเขาอะคิดถึงแจอีมาก แต่แจอีล่ะ ตอนที่อยู่ห้องทดลอง คงไม่คิดถึงเขาแม้แต่นิดเดียวหรอกมั้ง ยามที่เขาไม่มีแจอีข้างกาย วังตะวันออกช่างว่างเปล่ามาก แจอีก็บ่นบ่นบ่นเงียบทำไมล่ะ ขอโทษอ่ะมันยากมากเหรอ รัชทายาทก็บอกว่าเขาอ่ะขอโทษในใจไปแล้ว แจอีก็ยังพูดกับตัวเองได้ เขาอ่ะคิดกับตัวเองก็ได้เหมือนกัน รัชทายาทกำลังจะเดินไป แจอีก็มาขวางไว้ บอกว่าไม่ได้นะ ตอนนั้นน่ะรัชทายาทอ่ะแอบฟังเขาคุยกับตัวเองนี่ ถ้าจะยุติธรรม รัชทายาทต้องบอกว่าเมื่อกี้คิดอะไรอยู่ แจอีก็เงี่ยหูฟังใกล้ๆ รัชทายาทก็บอกว่าเมื่อกี้ที่รัชทายาทคิดเป็นสิ่งที่แจอีรู้ไม่ได้เด็ดขาด แจอีก็โวยวายแบบนี้ไม่ได้สิ รัชทายาทก็บอกว่าก็ดีกว่าด่าใส่เก้าอี้ไม่ใช่เหรอ แถมยังเตะเก้าอี้อีก คงคิดว่าเก้าอี้นั่นน่ะเป็นเขาสินะ แจอีก็ยังไม่ตอบจนรัชทายาทอะไล่ให้ไปนอน แจอีก็ดื้อบอกว่าไม่ได้ เขาอะต้องส่งองค์รัชทายาทกลับวังตะวันออกก่อน แต่องค์รัชทายาทก็บอกว่ามันดึกมากแล้ว ต่อให้แจอีแต่งตัวเป็นผู้ชาย แต่เขายังไม่ลืมหรอกนะว่าแจอีเป็นผู้หญิง แจอีก็ยืนมึนไม่ยอมไปสักที รัชทายาทก็บอกว่าถ้าแจอีไปจะมีของว่างตอนดึกรออยู่นะ แจอีก็นึกถึงตอนที่ตัวเองอ่ะบ่นรัชทายาทว่าไม่เคยถามเขาสักคำว่าได้กินข้าวไหม รัชทายาทก็บอกว่าเขาอ่ะไม่ใช่คนไร้เหตุผลแบบที่แจอีคิดหรอก เขาให้แทกังอ่ะเตรียมให้แล้วรีบเข้าไปกินเถอะ แจอีก็ถามรัชทายาทว่าไม่หิวเหรอ เราก็พากันเดินมาไกลมากนะ แล้วรัชายาตก็เข้ามากินข้าวกับแจอี แจอีก็คือตื่นเต้นดีใจใหญ่ที่ได้กินของอร่อยๆ ทางซองอนก็มายืนดูบรรดาของที่อยู่ในห้องเก็บของ พ่อของเขาก็เข้ามาบอกว่ารัชายาตเปลี่ยนไปแล้ว ซองอนบอกว่าเขาอะไม่รู้เลยว่าพ่อของเขาอะได้เตรียมดอกไม้ไฟไว้ฉลองงานแต่งของเขาด้วย เพราะพ่อเคยบอกว่าการจัดงานฉลองใหญ่โตมันเกินพอดีผิดต่อหลักการของพวกนักปราชญ์จุดดอกไม้ไฟใหญ่โตชาวบ้านก็จะแห่กันมา เสนาซ้ายก็บอกว่ายังไงซองอนอ่ะก็เป็นลูกชายคนเดียวของเขา การที่คนมาร่วมกันสังสรรค์ในงานแต่งไม่เรียกว่าฉลองที่ใหญ่เกินไปหรอก แต่ตอนนี้คงถึงเวลาที่จะจัดการของพวกนี้แล้วเราอ่ะปล่อยไว้นานเกินไปแล้ว และพรุ่งนี้จะให้คนเอากำมะถันไปส่งที่แกซอง แจอีอ่ะไม่อยู่แล้ว ซองอนอ่ะอย่าได้จมปลักอยู่กับการตามหาคนที่ตายไปแล้วเลย พอเสร็จสิ้นการคัดเลือกพระชายาเขาอ่ะจะหาคู่มั่นใหม่ให้ซองอน อย่าลืมว่าเรื่องนี้มีอนาคตของตระกูลเป็นเดิมพัน ซองอนอย่ายื้อเวลาไปกว่านี้อีกเลย ที่ห้องหนังสือแทกังที่เดินเข้ามาเห็นหมวกสองใบ ก็ทำหน้าตาแปลกๆทางการัมที่กลับมาที่บ้านก็รีบเก็บผ้ารีบเข้าไปในบ้าน แต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่สะกดรอยตามการัมมา แล้วบอกว่าเจอสักทีจางการัม อีกคนก็ถามว่านั่นผู้ชายไม่ใช่เหรอ ในรูปอะดูเหมือนการัมอะจะผอมกว่านี้นะ อีกคนก็บอกว่ามีผู้หญิงมากมายที่แต่งตัวเป็นผู้ชาย เพื่อหนีคำสั่งทางการ ต้องใช่การัมแน่ๆ การัมที่นั่งในบ้านก็เอาแต่คิดว่าถ้ามีพวกล่าฆ่าหัวมาตามล่าเขาล่ะ เขาจะทำยังไงดีแทบไม่ได้กินแทบไม่ได้นอนแล้วทุกวันนี้ แต่ไม่ว่าจะอยู่หรือตายเขาก็จะทำเพื่อแจอีเท่านั้น พวกคนกลุ่มนั้นก็สงสัยว่าทำไมการัมต้องมาจากแกซองด้วย แจอีก็คงยังไม่ตายเหมือนกัน การัมแต่งตัวเป็นผู้ชายมาที่นี่ก็เพื่อมาพบเจ้านายตัวเองแน่ๆ พวกมันวางแผนจะรอจับให้ได้ทั้งสองคน แล้วเอาตัวไปส่งเสนาขวาผู้ตรวจการหลวงก็มารายงานเรื่องที่บ้านซองอนให้เสนาขวารู้ เสนาขวาก็บอกว่ารัชายาตจุนจานไม่เข้าเรื่องจริง และเขายังมีแผนสำรองอยู่อีก ที่โรงเตี๊ยมเฒ่าแก่ผู้หญิงก็รีบเอาลูกธนูผูกกระดาษแดงไปเผา ไม่ให้เฒ่าแก่ผู้ชายรู้ เฒ่าแก่ผู้ชายก็ถามว่าเราอะไม่ได้ข่าวอะไรเลยเหรอ เฒ่าแก่ผู้หญิงก็ถามว่าเรื่องกระดาษแดงทรงกำยอนก็น่าจะเป็นเรื่องนั้นแหละมั้ง พวกนั้นอะไม่ติดต่อมาเพราะมันเป็นเรื่องของหมู่บ้าน ต่อให้ใส่หน้ากากก็อาจจะมีคนจำได้อยู่ดี เฒ่าแก่ผู้หญิงก็ซักว่าเฒ่าแก่ผู้ชายอ่ะไปที่บ้านร่างทรงมาใช่ไหม และเรื่องต้นบ๊วยติดไฟอ่ะรู้เรื่องมากแค่ไหน เฒ่าแก่ผู้ชายก็บอกว่าถ้าคนมาได้ยินอ่ะจะทำยังไง เขาอ่ะจะไปรู้อะไรได้ยังไง เขาแค่ทำตามคำสั่ง เฒ่าแก่ผู้หญิงก็บอกว่าถ้าทำตามคำสั่ง ตอนเนี้ยเราก็กลับบ้านได้แล้วไม่ใช่เหรอ เฒ่าแก่ผู้ชายก็รีบสวนว่าถ้าไม่กลับล่ะ จะให้เขาใช้ชื่อปลอมๆบ้านเกิดปลอมๆต่อไปเหรอ เขาอ่ะจะต้องเอาชื่อตัวเองกลับมาให้ได้ เฒ่าแก่ผู้หญิงก็บอกว่างั้นก็กลับไปที่หมู่บ้านในอันกัน เฒ่าแก่ผู้ชายก็โวยวายแล้วก็บอกว่าให้เลิกพูดจาเลอะเทอะแล้วก็ไปเก็บของเพื่อส่งไปที่หมู่บ้านในอัน เดี๋ยวพระนั้นก็จะมาเอาของไป ทางเสนาขวาก็มานั่งคิดว่าถ้าเรื่องต้นบ๊วยไฟไหม้ไม่เกี่ยวกับเสนาซ้ายจริงแปลว่ากลุ่มโจรบยอกชอนกำลังวางแผนบางอย่างเหรอทางแจอีที่กินเหล้าอย่างอร็ดอร่อยก็ขอบคุณองค์รัชทายาทที่หาเหล้ามาให้เขาแล้วก็ยกซดไม่หยุดบอกว่าวันนี้รัชทายาทดูองอาจไม่เบาเลยตอนที่จริงจังที่ห้องเก็บของเขาเนี่ยโล่งใจมากเลยรัชทายาทก็ถามแจอีว่าคิดเรื่องของซองอนอยู่เหรอแจอีบอกว่าไม่หรอกเขาอะแค่นึกถึงเทียนที่เห็นที่ห้องเก็บของรัชทายาทก็บอกว่าตอนที่แจอีพิสูจน์ตัวเองและล้างมลทินให้ตัวเองได้แล้วก็สามารถเอาเทียนนั้นอะมาจุดได้แจอีบอกว่าซองอนอะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆต่อให้พ่อของเขาจะใช้เวลานานกว่าจะตัดสินใจยอมรับซองอนก็ตามแต่แจอีกลับชอบซองอนโดยไม่รู้ตัวเลยว่าซองอนเป็นคนดีขนาดนี้รัชทายาทก็ถามว่าหมายความว่ายังไงแจอีก็บอกว่าการแต่งงานเป็นการบังคับไกลๆเป็นเรื่องของสองตระกูลถ้าหากเขาชอบซองอนก็ดีกว่ารู้สึกเกลียดรัชทายาทก็ถามว่าแต่แจอีอ่ะเคยบอกว่าตกหลุมรักซองอนและก็เป็นรักแรกพบอีกด้วยไม่ใช่หรอแจอีก็บอกว่าจะไปตกหลุมรักได้ยังไงได้เจอกันตอนเด็กครั้งเดียวเองเขาอ่ะแค่ตัดสินใจทำใจให้ชอบซองอนเท่านั้นแหละรัชทายาทก็ควรทำแบบเขาเพราะอีกไม่นานก็ต้องแต่งงานแล้วรัชทายาทก็แย้งว่าไม่ต้องมาบอกว่าให้เขาทำยังไงแจอีก็รีบสวนอย่างนั้นอ่ะจะเกลียดชายาหรือไงรัชทายาทก็โวยวายว่าเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาใครจะไปรู้ล่วงหน้าว่าจะชอบหรือเกลียดใครแต่อีก็ถอนหายใจบอกว่าลางไม่ดีจริงๆเขาเนี่ยสงสารพระชายาจริงๆผู้หญิงที่กำลังจะแต่งงานก็ไม่ต่างจากนั่งบนพรมเข็มนะน่าเศร้าจริงๆที่นางต้องแต่งงานกับผู้ชายไร้หัวใจแบบนี้ไม่ได้การละนางต้องแต่งกับผู้ชายที่ไม่เคยเจอหน้าสักครั้งแต่กลับต้องใช้ชีวิตที่เหลือกับเขาทั้งหมดมันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยและแจอีก็บอกองค์รัชทายาทว่าถ้าครองราชย์เมื่อไหร่ให้เปลี่ยนกฎข้อนี้ด้วยนะให้ปรับว่าถ้าแต่งงานกันต้องทำความรู้จักกันก่อนต้องคบกันอย่างน้อยหนึ่งปีต้องจับมือกันเคยดมกลิ่นกันรัชทายาทก็ถามว่าดมกลิ่นอะไรแจอีก็พูดต่อว่าอีกอย่างต้องเคยมีจูบแรกร่วมกันด้วยถึงจะรู้ว่าสามารถเข้ากันได้ไหมรัชทายาทก็รีบแย้งว่าเลิกพูดเรื่องน่าเกลียดสักทีถ้าให้เป็นแบบนั้นอะโลกคงถึงคราวอวสานก่อนแจอีก็รีบสวนว่าแต่เขาอะคิดว่าอีกไม่นานคนก็จะทำแบบนั้นจากนั้นแจอีก็ซดเหล้าไม่หยุดรัชทายาทก็ได้แต่ถอนหายใจและบอกว่าสงสารซองอนจริงๆที่ต้องพบความลำบากยากเข็ญมากแน่ๆซองอนที่นั่งดูรูปของแจอีก็คิดว่าเขาอะต้องแต่งงานกับคนอื่นจริงๆหรอ แจอีอ่ะได้โปรดมีชีวิตอยู่ด้วยเถอะเขาจะตามหาแจอีให้พบรัชทายาทบอกกับแจอีว่าอยากให้ซองอนรู้เรื่องแจอีก่อนที่จะสายเกินไปแล้วปล่อยให้เขาอ่ะจัดการเรื่องที่เหลือเองมันจะไม่ปลอดภัยกว่าหรอแจอีบอกว่าเขาอ่ะอยากล้างมลทินให้ตัวเองก่อนถ้าสืบจนรู้ว่าใครฆ่าครอบครัวเขาจะไม่ยกโทษให้เด็ดขาดตระกูลเขาต้องสิ้นชื่อเขาต้องจับฆาตกรและให้ชดใช้บาปให้ได้และต่อให้ทำสำเร็จแล้วก็จะไม่แต่งงานกับซองอนเขาคิดว่าจะมีความสุขกว่าถ้าได้ใช้ชีวิตแบบขันทีต่อไป รัชทายาทก็ได้แต่ขำและถามว่าอยากรู้จริงๆว่าในหัวแจอีมีอะไรถึงคิดอะไรไร้แก่นสารแบบนี้แจอีก็แย้งว่าก็รัชทายาทบอกเขาเองว่าเอาเลยอยากทำอะไรก็ทำรัชทายาทเป็นคนแรกที่พูดแบบนี้กับเขาเขาเลยได้ทำทุกอย่างที่ใจต้องการได้ก่อนจะพบรัชทายาทเขาอะไม่เคยทำอะไรแบบนี้ได้ตัดภาพไปที่บ้านของแจอีก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งอะเอาไข่มาฝากไว้ให้แจอีกับพ่อของแจอีที่แจอีได้ช่วยพ่อของเขาออกจากคุกได้แจอีบอกองค์รัชทายาทว่าที่ผ่านมาเขาใช้ชื่อพี่ชายบังหน้ามาตลอดแต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองทำประโยชน์ได้จริงๆได้มีชื่อแบบผู้ชายต่อให้ปลอมตัวก็ตามแต่ก็สามารถออกความเห็นต่อหน้าผู้คนได้ได้ช่วยชีวิตคนถึงสองคนอิ่มใจที่ได้เห็นครอบครัวที่มีรอยยิ้มพร้อมหน้าพร้อมตาบางทีก็อยากรู้ว่าเด็กทารกที่เขาช่วยไว้อะจะมีชีวิตยังไงในอนาคตเพราะรัชทายาทให้เขาได้ใช้ชีวิตตามต้องการเขาเลยได้ช่วยชีวิตคนหนึ่งไว้แม้ว่าเขาอาจจะโดนใส่ร้ายก็ตามแต่ที่ทำแบบนี้ได้เพราะมีรัชทายาทอยู่เคียงข้างรัชทายาทก็บอกว่าที่เขาทำแบบนี้ได้ก็เพราะมีแจอีเคียงข้างเหมือนกันแจอีบอกว่าถ้าเขาแต่งงานไปสิ่งเดียวที่จะทำคือเย็บถุงเท้าให้ซองอนเกลียดมากที่ใครๆก็บอกให้อยู่แต่ในครัวเพียงเพราะเป็นผู้หญิงและถ้าซองอนรับเมียรองเข้ามารัชทายาทก็น่าจะรู้นะว่าเขาขี้โมโหขนาดไหนเขาต้องอิจฉาริษยาและโดนไล่ออกจากบ้านแน่ๆรัชทายาทก็หลุดคำแล้วก็บอกว่ามีโอกาสเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยสูงเลยแหละแจอีก็บอกว่าเขาอะชอบงานแบบนี้ที่สุดละถ้าแต่งงานไปอะจะกินเหล้าสักแก้วก็คงไม่ได้รัชทายาทก็ถามว่างั้นแปลว่าจะอยู่ข้างกายเขาไปตลอดเหรอแจอีก็ตบมือบอกฟังเข้าท่ามากนอกจากรัชทายาทจะให้ที่ซุกหัวนอนและให้อาหารแล้วยังได้เงินเดือนอีกและตอนนี้เขารู้ใจองค์รัชทายาทแล้วเสียงบ่นขององค์รัชทายาทก็ฟังลื่นหูดีและหากวันหนึ่งขึ้นครองราชย์เขาก็จะได้เป็นหัวหน้าขันทียังไงล่ะรัชทายาทก็ถามว่าใครบอกหัวหน้าขันทีอ่ะไม่ใช่ใครก็เป็นได้นะแจอีก็บอกให้เขาเป็นเถอะแล้วก็อ้อนใหญ่บอกว่าถ้าเป็นหัวหน้าขันทีก็ไม่ต้องไว้หนวดดังนั้นอ่ะเหมาะสมกับเขาแล้วถ้าที่ผ่านมารู้วิธีใช้ชีวิตโดยไม่ต้องแต่งงานก็คงไม่คิดเรื่องนั้นตั้งแต่แรกหรอกรัชทายาทก็ถามว่าถ้าซองอนอ่ะแต่งงานกับผู้หญิงอื่นแจอีจะไม่ว่าอะไรหรอแจอีก็บอกว่ายังไงเขาก็อยากเป็นหัวหน้าขันทีมากกว่าแล้วก็อ้อนขอเป็นขันทีไม่หยุดจนองค์รัชทายาทหัวเราะออกมาแล้วก็บอกว่าอย่างนั้นก็ได้ถ้าไม่คิดจะแต่งงานและจะเป็นขันทีต่อเขาจะให้แจอีเป็นหัวหน้าขันทีก็ได้แจอีก็ตื่นเต้นดีใจใหญ่ที่องค์รัชทายาทรับปากแล้วก็แสดงละครตัวเองเป็นหัวหน้าขันทีไม่หยุดแต่ว่าในระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่แทกังก็แอบมาดูที่ทั้งสองคนคุยกันแล้วก็ทำท่าทางขึงขังเดินออกไปที่บ้านมยองจินแม่ของเขาก็มาบอกว่าได้ข่าวจากบ้านเสนามหาไทยแล้วมยองจินก็กำลังจะอ้าปากอธิบายแม่ก็บอกว่าดูเหมือนนางอ่ะจะพอใจในตัวมยองจินมากเลยทีเดียวมยองจินก็พยายามบอกว่าไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นพ่อของเขาก็บอกว่าให้เขาเก็บของไปที่ฮัมจินมยองจินก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับย่าของเขาเหรอพ่อเขาบอกว่าเขาหาตำแหน่งทางการให้แล้วให้มยองจินไปอยู่ที่นั่นสักหกเดือนมยองจินก็บอกว่าเนี่ยพ่อคุยกับลูกคนเล็กอยู่นะไม่ได้คุยกับพวกพี่ชายเขา เขาอะทั้งถูกไล่ออกทั้งสอบตกจะไปทำงานทางการได้ยังไงแม่ก็ด่าว่าถ้าอดทนสอบให้ผ่านพ่อก็ไม่ต้องใช้เส้นสายหรอกแล้วก็เปรียบเทียบกับลูกบ้านนั้นบ้านนี้พ่อของเขาก็บอกว่ายังไงก็ต้องไปแล้วก็ค่อยกลับมาจากนั้นพ่อจะไม่ยุ่งการทำงานของมยองจินอีกจากนั้นก็บ่นๆด่าๆที่มยองจินใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยเป็นขี้ปากชาวบ้านและถ้าได้งานที่เมืองหลวงเมื่อไหร่จะต้องแต่งงานทันทีมยองจินก็คือรีบคุกเข่าแล้วก็บอกว่างานของเขาที่ห้องทดลองอ่ะไม่ใช่งานเรื่อยเปื่อยเขาแค่ใช้พรสวรรค์ตัวเองในที่ที่เหมาะสมและทำเพื่อโชซอนพ่อจะบอกว่าสิ่งที่เขาทำไร้ประโยชน์เหรอแม่ก็ด่าว่าลูกทรพีกล่อมไปก็เสียเวลาเตรียมจะฟาดหัวมยองจินดีที่พ่อมาห้ามไว้ทันจากนั้นก็วุ่นวายกันไม่หยุดมยองจินก็แอบหลังประตูแล้วก็บอกพ่อแม่ว่าไม่ต้องห่วงหน้าที่การงานและการแต่งงานของเขาหรอกอยู่ถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรร่วมกันไปเถอะนะการำที่มาที่ตลาดก็เดินมาช่วยถือของเท่าแก่ผู้หญิงเห็นว่าถือผ้ากองโตก็รีบบอกให้เขาช่วยเย็บเถอะการำก็รีบแก้ตัวว่าพอดีแม่ของเขาฝีมือดีมากเดี๋ยวเอาไปให้แม่เขาช่วยเย็บเองพอมาที่ห้องทดลองก็เจอกับลูกสาวเสนามหาดไทยที่มายืนด่ามยองจินว่าทำไมไม่รักษาสัญญาไหนบอกว่าจะยกเลิกงานแต่งหรือว่ามยองจินตกหลุมรักเขามยองจินก็รีบปฏิเสธว่าไม่รู้จักดีพอจะไปตกหลุมรักได้ยังไงการัมก็ส่งสัญญาณว่าให้ด่าว่าแม่น้ำแข็งย้อยผู้หญิงคนนั้นก็ด่ามยองจินไม่หยุดว่าให้คนหัวเราะเขาหรือไงรู้ไหมว่าเขากลัวคนจะรู้แค่ไหนว่าเขาอาจจะต้องแต่งงานกับมยองจินมยองจินก็บอกว่าได้เขาจะรีบไปคุยกับพ่อแม่ระหว่างที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังจะกลับก็ทำผ้าคลุมหล่นมยองจินก็กำลังจะช่วยเก็บมือก็เผลอไปโดนมือผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นก็โวยวายโมโหมากว่าคนที่แตะต้องศพแบบมยองจินกล้าดียังไงมาแตะตัวเขาหน้าขยะแขยงน่ารังเกียจมากพอเดินออกไปก็โดนการำขัดขาล้มหัวคว่ำไปเลยแล้วการำก็รีบวิ่งหนีไปการำก็เดินมาดูมยองจินที่ตอนเนี้ยเหมือนคนหมดอะไรตายอยากแล้วบอกว่าเขาเจอแม่นางน้ำแข็งย้อยด้วยไหนมยองจินบอกว่าถ้าเจอนางจะตอกหน้านางจนพูดไม่ออกไงล่ะมยองจินได้พูดตามที่คิดไหมมยองจินก็บอกว่าเขาพูดไม่ออกสักคำเลยการามก็ถามว่าทำไมไม่พูดล่ะมยองจินก็บอกว่าผู้หญิงอะช่างเปราะบางต่อให้เขาเป็นคนแข็งกระด้างยังไงนางก็เปราะบางกว่าเขาจะให้ทำร้ายจิตใจนางได้ยังไงการามก็โมโหแล้วก็บอกมยองจินว่าแล้วปล่อยให้นางอ่ะพูดจาทำร้ายอย่างนั้นหรอตอบโต้คืนให้สะสมบ้างสิแล้วนางน้ำแข็งย้อยเปราะบางตรงไหนไม่ได้แตกหักง่ายเลยนะในสายตาเขาอ่ะมยองจินอ่ะดูเปราะบางมากกว่าอีกมยองจินก็คือหมดแรงแล้วก็บอกว่าการามะพูดถูกมยองจินช่างเปราะบางมากนักเหมือนไส้เดือนตัวน้อยที่หนีไปไหนก็ไม่ได้หลังจากถูกน้ำแข็งย้อยแสนแหลมคมทิ่มแทงที่วังองค์รัชทายาทก็มาเข้าเฝ้าฝ่าบาทฝ่าบาทก็ถามว่าเสนาขวาได้สมุดบัญชีจากการสะกดรอยตามขันทีขององค์รัชทายาทเหรอรัชทายาทบอกว่าเสนาขวาโอหังมากหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ต้นบ๊วยก็เรียกรวมพลตระกูลจากทั่วสารทิศมากดดันฝ่าบาทให้ต้องทำพิธีกรรมซอนไม่เพียงแค่สะกดรอยตามขันทีและขโมยสมุดบัญชีไป ยังพยายามกำจัดเสนาซ้ายด้วยเขาอะจะปล่อยเรื่องนี้ไปไม่ได้และตอนนั้นเองเสนาขวาก็มาเข้าเฝ้าฝ่าบาทมาถึงก็ทำเป็นพูดว่าองค์รัชทายาทมาเล่าเรื่องที่บ้านเสนาซ้ายให้ฝ่าบาทฟังหรอรัชทายาทก็ถามกลับมาว่าคงทำพลาดมาสินะถึงมาเข้าเฝ้าฝ่าบาทแต่เช้าเสนาขวาก็บอกว่าไม่ใช่เลยองค์รัชทายาทคงลืมไปแล้วว่าเขาประสบการณ์โชคโชนจะทำพลาดได้ยังไงเขามีหลักฐานที่สาวถึงตัวคนร้ายที่เผาต้นบ๊วยจะไม่ให้บอกฝ่าบาทได้ยังไงเขาบอกตอนนั้นไปตลาดพอดีคนเจอห่อผ้านั้นข้างในมีสมุดของร้านแถวนั้นเขาก็เลยไปถามไถ่เจ้าของร้านบอกคนจากวังขอสมุดนั่นไปเขาก็แค่ลองถามดูเพราะคิดว่ามันอะสำคัญราชายาก็ถามว่าแล้วไม่คิดจะถามว่าใครเป็นคนออกคำสั่งให้เอาสมุดมาหรอเสนาขวาก็ทำเป็นตกใจว่าองค์รัชทายาทเป็นคนออกคำสั่งหรอเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยจริงๆแล้วก็พูดข่มองค์รัชทายาทว่าแล้วถ้าเขารู้เรื่องนั้นคิดว่าเขาจะบอกรัชทายาทหรือบอกฝ่าบาทล่ะรัชทายาทก็บอกว่าไม่คิดบ้างเหรอว่าได้หยามเกียรติเสนาซ้ายที่เป็นคนบริสุทธิ์เพราะด่วนตัดสินใจเกินไปเสนาขวาก็บอกว่าถ้าบริสุทธิ์ผู้ตรวจการก็จะพิสูจน์ตามกฎหมายเองแต่รัชทายาทไปขัดขวางทำไมทหารไปเพราะเป็นคำสั่งจากฝ่าบาทแต่รัชทายาทเข้าข้างเสนาซ้ายเพราะซองอนเป็นเพื่อนสนิทงั้นเหรอรัชทายาททำให้เห็นว่าเป็นว่าที่กษัตริย์ที่ไม่สามารถแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับหน้าที่ออกจากกันได้รัชทายาทก็โมโหมากบอกว่าทั้งสองคนนั้นอ่ะไม่ได้ทำผิดอะไรพยายามจะบอกฝ่าบาทว่าเสนาขวาใส่ร้ายเสนาซ้ายโดยไม่เปิดเผยสิ่งที่เจอก่อนฝ่าบาทต้องลงโทษเขาเสนาขวาก็รีบสวนว่าฝ่าบาทพิธีกรรมซอนเป็นยังไงบ้างยอมรับหรือไม่ว่าฟ้าผ่าต้นบ๊วยเพราะเทพเจ้าโกรธแต่ถ้าเป็นกลลวงสาปแช่งราชวงศ์จริงเขาที่เป็นคนภักดีจะตามหาตัวคนร้ายเองเขาเป็นเพียงคนภักดีเท่านั้นรัชทายาทตอนนี้ก็ได้แต่กัดฟันฝ่าบาทก็บอกว่าเสนาขวาทำเพราะภักดีเท่านั้นรัชทายาทจะเกี่ยวข้องกับการเมืองไม่ได้ให้ตระหนักถึงฐานะของตนเองและปฏิบัติตนด้วยความระมัดระวังด้วยเสนาขวาก็ยิ้มกริ่มได้ใจแล้วก็บอกว่าในเมื่อเหตุการณ์ต้นบ๊วยเป็นฝีมือของคนพิธีกรรมสอนก็ยกเลิกได้เสนาขวาที่เดินมาคุยกับเสนาซ้ายว่าคงเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเป็นเรื่องธรรมดาในการจัดการบ้านเมืองที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเสนาซ้ายก็รีบสวนว่าการใส่ร้ายคนอื่นเป็นการจัดการบ้านเมืองด้วยเหรอแยกแยะไม่ออกเหรอระหว่างความภักดีกับความโลภถ้าเกิดเรื่องไม่ดีกับฝ่าบาทต้องยอมโดนตราหน้าถ้าฝ่าบาทเสื่อมเสียเกียรติต้องยอมเสี่ยงชีวิตแต่เนี่ยอะไรฝ่าบาทเริ่มทำพิธีกรรมซอนเสนาขวาก็ยังใช้ประโยชน์จากมันมันไม่ใช่การภักดีเสนาขวาก็บอกว่าเขาอะไม่ได้สงสัยเสนาซ้ายหรอกแต่ในฐานะข้ารับใช้ขั้นสูงจะเพิกเฉยต่อกฎหมายได้ยังไงแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงๆก็ไม่เห็นต้องห่วงนี่เพราะว่าซองอนอะเป็นถึงเพื่อนสนิทขององค์รัชทายาทรัชทายาทที่ยืนคุยกับซองอนก็บอกว่าเขาอะจะสืบเรื่องเมื่อสิบปีก่อนให้ได้แจอีก็ถามว่าไม่ใช่ว่าองค์รัชทายาทอะจำบันทึกของราชเลขาได้หรอรัชทายาทบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้อ่านบันทึกของราชเลขาเขาไม่เคยได้อ่านเขาถามซองอนว่าจะเอามันมาได้ใช่ไหม ซองอนกับเลขาธิการโอเป็นเพื่อนสนิทกันนี่พ่อของเขาโดนไล่ออกหลังจากทะเลาะกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไปรวมตัวหน้าบ้านตระกูลโชหลังจากนั้นพ่อของเขาก็เร่ร่อนและตายที่ชายแดนเลขาธิการโอต้องเกลียดชังตระกูลโชแน่ๆรัชทายาทบอกให้ซองอนไปบอกเขาว่ารัชทายาทจะสืบเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อนที่เบียกชอนให้ได้แจอีก็ตามมากับซองอนซองอนก็เข้าไปรับบันทึกราชเลขาจากเลขาธิการโอซองอนก็เอาบันทึกมาให้แจอีแล้วก็บอกว่าให้เอามาคืนเลขาธิการโอพรุ่งนี้ให้ทันเวลาห้ามลืมเด็ดขาดที่ท้องพระโรงฝั่งซ้ายก็พยายามบอกฝ่าบาทให้หาตัวคนร้ายที่เผาต้นบ๊วยให้ได้ก่อนร่างทรงจะตายก็ได้พูดถึงตระกูลทรงนางคือพรรคพวกของโจรที่เหลือรอดแน่ๆเสนาซ้ายก็บอกว่าถ้ากลุ่มโจรเรียกชอนเมื่อสิบปีเหลือรอดอยู่จริงเสนาขวาถือว่าล้มเหลวกับการกวาดล้างต้องรับผิดชอบเรื่องนี้น้องชายของเสนาขวาก็บอกเสนาซ้ายกำลังจับจ้วงฝ่าบาทอยู่นะคนที่ให้ความดีความชอบเสนาขวาหลังจากเสี่ยงชีวิตไปปราบโจรพวกนั้นก็คือฝ่าบาทแจอีก็เอาบันทึกมาให้องค์รัชทายาทอ่านเนื้อความก็พูดถึงตอนที่เสนาขวาไปปราบโจรกลุ่มกบฏที่เบียกชอนภาพก็ตัดไปเมื่อสิบปีก่อนพวกกลุ่มคนหนุ่มที่บุกโจมตีทางการพร้อมด้วยหัวหน้าของพวกมันไล่ฆ่าทหารคนงานแล้วก็เผาทุกอย่างตามบันทึกผู้นำโจรก็คือทรงช่างตีเหล็กในเบียกชอนพาพวกกว่าสี่สิบคนบุกยึดที่ทำการเบียกชอนและบุกที่ทำการปกครองขโมยตราประทับและยึดที่นั่นไว้และขโมยผลผลิตกับอาวุธของทางการปล่อยตัวนักโทษออกมาขืนใจผู้หญิงทุกคนที่เจอแล้วถ้าใครไม่ยอมก็จะฆ่าทิ้งทั้งหมดเจ้าหน้าที่ปกครองโชวอนโอก็คือน้องชายของเสนาขวาก็โดนห่อเสื่อฟางและเอาไปทิ้งในที่ห่างไกลแต่เขาก็รอดมาได้ที่ท้องพระโรงเสนาซ้ายก็เสนอให้ฝ่าบาทตั้งคณะสอบสวนและรื้อคดีเมื่อสิบปีก่อนแล้วก็พิจารณาคดีใหม่ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ตรงกับบันทึกให้ถอนเสนาขวาออกจากรายชื่อผู้ที่ได้รับความดีความชอบและยึดที่ดินรางวัลคืนด้วยโชวอนโอก็บอกว่าการที่เขามีชีวิตอยู่ก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วเขายังมีแผลที่โดนทรงอ่ะฟันที่ท้องเขาอยู่เลยรัชทายาทก็อ่านต่อว่าโชวอนโอเดินเท้ามาจนถึงมยองจูและก็แจ้งทางการให้รู้โชวอนโอบอกฝ่าบาทว่าถ้าเขาไม่ได้รอดจากบาดแผลที่โดนเคี้ยวฟันและถ้าเขาไม่ได้เดินเท้าไกลทั้งที่เลือดไหลไม่หยุดมาแจ้งทางการก็คงไม่มีใครหยุดยั้งไม่ให้พวกโจรบุกยึดฮันยางได้เสนาขวาก็บอกว่ามันคือเศษซากที่เหลือจากกลุ่มโจรที่สร้างประเทศตัวเองต่อให้รื้อคดีขึ้นมาก็คงไม่ช่วยอะไรแล้วก็ขู่ฝ่าบาทว่าอย่าลืมนะว่าเมื่อสิบปีก่อนแต่งตั้งเขาคุมทหารเพราะอะไรตัดไปที่สิบปีก่อนฝ่าบาทสั่งให้เสนาขวาไปที่เบียกชอนเพื่อสืบว่าสิ่งที่โชวอนโอรายงานเป็นเรื่องจริงไหม และถ้าเป็นเรื่องจริงก็ให้กวาดล้างให้หมดแลกกับการแต่งตั้งเสนาขวาคุมสำนักกิจการทหารทั้งหมดเสนาขวาบอกว่าตอนเขาไปถึงอ่ะบ้านเรือนชาวบ้านก็โดนเผาแทบทั้งหมดเหมือนพวกมันอ่ะจะตั้งประเทศใหม่แล้วเขาก็สั่งกวาดล้างโจรทั้งหมดตอนนั้นผู้นำโจรก็โดนกระหน่ำยิงจนพรุนเสนาขวาที่จับโจรกลับมาชาวบ้านก็พากันชื่นชมปรบมือทรงหัวหน้าโจรที่ถูกจับโดนแขวนคอจากนั้นก็ตายในสิบวันต่อมาราชายาก็อ่านต่อว่าฝ่าบาทให้รางวัลเสนาขวาด้วยการที่แต่งงานกับญาติของเสนาขวาและจารึกชื่อเสนาขวาโชวอนโบในฐานะผู้จัดการภัยพิบัติใหญ่นอกจากนี้ก็ยังได้เงินที่ดินแล้วก็ทาสอีกมากมายบยอกชอนโดนเผาจนราบคาบและเปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านผู้ทรยศสั่งห้ามไม่ให้มีการคิดกบฏอีกแจอีก็บอกว่าคดีที่ผ่านมาทั้งหมดล้วนสื่อไปที่บยอกชอนราชายาก็นึกถึงคดีทั้งหมดที่ได้อ่านมาทั้งหมดล้วนเกี่ยวกับบยอกชอนโอมันชิกจากสำนักเต่าที่เกี่ยวกับกระดาษคำอธิษฐานร่างทรงนางนั้นก็มาจากบยอกชอนเหมือนกันราชายาก็บอกแจอีว่ามีสิ่งหนึ่งที่แจอีต้องทำต่อจากนี้ตอนที่ซองอนกำลังจะเข้าบ้านก็เจอกับผู้หญิงที่อยู่สำนักร่างทรงมาดักรอเขานางบอกว่าตอนนั้นน่ะไม่ทันได้คิดให้ดีแต่นางอ่ะเพิ่งนึกออกนางบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งแวะมาที่สำนักทรงบ่อยครั้งแต่ไม่เคยเห็นหน้าเพราะผู้หญิงคนนั้นน่ะคลุมหน้าตลอดทุกครั้งที่ร่างทรงไปสวดมนต์ที่แกซองผู้หญิงคนนั้นจะมาที่สำนักทรงซองอนก็มารายงานองค์รัชทายาทและมั่นใจว่าพวกโจรน่าจะใช้ผู้หญิงคนนั้นแน่พวกเสนาซ้ายที่เดินคุยกันก็บอกว่าถ้าโจรเหลืออยู่จริงๆทำไมไม่ถอนรากถอนโคนให้หมดแทนที่จะสืบคดีที่ปิดไปแล้วก็ตอนนั้นเองซังกุงของมเหสีที่เดินผ่านมาเสนาก็แอบโยนเงินให้ถุงหนึ่งทางซองอนก็บอกองค์รัชทายาทว่าหวังว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะคงไม่ใช่นางกำนัลสักคนในวังหรอกมั้งมเหสีที่ยืนดูปลาอยู่ซังกุงก็เดินมาหามเหสีก็ถามไถ่ถึงอาการขององค์ชายเพราะว่านอนไม่หลับและต้องกินยาเพื่อให้หลับมเหสีก็ยืนคิดถึงสิ่งที่เสนาขวาพูดกับเขาว่าต้องขึ้นเป็นพระพันปีหลวงให้ได้ต้องกลายเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจที่สุดในโชซอนแล้วมเหสีก็คือยืนยิ้มกริ่มมุมปากจนซังกุงต้องถามว่ายิ้มอะไรมเหสีก็บอกว่าคิดถึงตอนที่ตัวเองอ่ะเข้าวังมาใหม่ๆแล้วมายืนร้องไห้ที่นี่ฝ่าบาทก็เลยเอาปลามาปล่อยให้เพราะคิดว่ามเหสีอ่ะร้องไห้เพราะในน้ำอ่ะว่างเปล่าฝ่าบาทเนี่ยเป็นคนที่อบอุ่นจริงๆแต่หลังจากที่มเหสียิ้มยิ้มอยู่สีหน้าก็เปลี่ยนเป็นสีหน้าน่ากลัวเสนาขวากับขุนนางก็มายืนมองมเหสีขุนนางก็บอกว่าเหมือนภาพวาดเลยเนาะไม่คิดว่าผู้หญิงที่สวยขนาดเนี้ยจะมาเกิดในตระกูลของพวกเราแถมตอนเสนาขวากลับมาจากบยอกชอนฝ่าบาทก็ต้องตาต้องใจหลานสาวของเสนาขวาพอดีทุกอย่างอ่ะมันเหมาะเจาะไปหมดมเหสีที่เห็นเสนาขวาก็คิดในใจว่าอาของเขาอ่ะกำลังพยายามให้องค์ชายมยองอันขึ้นครองราชย์สินะเพื่อที่ตัวเองอ่ะจะได้ข้ามหน้าข้ามตาฝ่าบาทใช่ไหม อย่าคิดว่าจะสมหวังเลยมเหสีไม่คิดว่าเสนาขวาจะรอดไปได้กว่าจะถึงตอนนั้นศพของเสนาขวาน่าจะถูกทำพิธีไปแล้วรัชทายาทที่เอาบันทึกมาคืนซองโอนก็บอกให้ซองโอนลองอ่านหน่อยและหาตัวโอมันชิกให้เจอเพราะเขามีความเกี่ยวข้องกับร่างทรงต้องเอากลับมาแบบมีลมหายใจให้ได้ทางองค์ชายมยองอันที่นอนป่วยอยู่ก็นอนฝันร้ายฝันเห็นแต่ภาพของร่างทรงวันนั้นแล้วงูก็กำลังเลื้อยมาที่เขากำลังจะฉกไปที่หน้าของเขาแล้วองค์ชายก็ตื่นพอดีมเหสีก็เข้ามาหาองค์ชายพอดีตอนนี้องค์ชายก็คือสติแตกไปแล้วบอกว่าพวกทรงส่งงูมาฆ่าเขาเขากลัวมากมันต้องกลับมาอีกแน่ตอนนี้องค์ชายก็คือโวยวายไม่หยุดมเหสีก็ร้องไห้ไปด้วยแล้วก็บอกองค์ชายว่าทรงไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกเขาไม่มีวันฆ่าองค์ชายแน่นอนและเขาไม่ใช่หัวหน้ากลุ่มโจรด้วยมเหสีรู้ดีเขาไม่มีวันฆ่าองค์ชายและไม่มีวันส่งงูมาแน่นอนมันเป็นแค่ความฝันองค์ชายก็ถามมเหสีว่ารู้จักทรงได้ยังไงวันต่อมาแจอีก็พาขันทีคังจากสำนักฝึกเหยี่ยวมาหาองค์รัชทายาทซังกุงก็เฝ้ามองด้วยความสงสัยรัชทายาทก็ถามขันทีคังว่ามาจากเบยอกชอนใช่ไหมเขาเรียกมาเพื่ออยากจะถามเกี่ยวกับเบยอกชอนทางซังกุงขององค์รัชทายาทก็แอบมาเขียนจดหมายบอกใครบางคนว่าองค์รัชทายาทเรียกขันทีจากเบยอกชอนมาพบและ อี พี สิบ ก็ตัดจบเพียงเท่านี้ค่ะฝากทุกคนติดตาม อี พี สิบเอ็ด ด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ